สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องย่าพรstory วันนี้ย่าพรจะผัดเปรี้ยวหวานหมูนะคะกับกุ้ง แล้วก็ใส่น้ำมันลงไปค่ะ แล้วก็ใส่กระเทียมสับลงไปนะคะ เราก็จะผัดกระเทียมสับให้หอมๆก่อนค่ะ เสร็จแล้วเราก็เอาหมูใส่ไปนะคะ แล้วก็ใส่หอมใหญ่ค่ะ ใส่แตงกวาลงไปค่ะ แล้วก็ใส่น้ำเปล่าหน่อยหนึ่งนะคะ แล้วก็สับปะรดค่ะ แล้วก็ใส่ซอสนะคะซอสพริก แล้วก็ใส่มะเขือเทศค่ะ ใส่น้ำมันหอยนะคะ ซอสฝาเขียวค่ะ เราก็ใส่กุ้งไปนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลทรายค่ะ แล้วเราก็ชิมนะคะ รสชาติอร่อยแล้วค่ะ เปรี้ยวหวาน มีทั้งรสเปรี้ยวรสหวานนะคะ แล้วก็เค็ม เดี๋ยวเรารอผักนะคะ พวกมะเขือเทศกับแตง ให้เขาสุกกว่านี้หน่อยนะคะ แล้วก็จะเอาขึ้น เพิ่งดูดอากาศหน่อย แล้วก็ใส่ต้นหอมกับ ขึ้นช่ายลงไปนะคะ ใส่น้ำสักนิดหนึ่งน้ำแห้งหมดแล้วค่ะ จะได้เอาไว้ซดน้ำนะคะร้อนๆ เราก็ช้อนมาชิมว่ารสชาติเปลี่ยนแปลงไหม อร่อยค่ะ เสร็จแล้วก็ปิดแก๊สได้แล้วนะคะ เสร็จแล้ว นี่ค่ะ ผัดเปรี้ยวหวานหมูกุ้งของย่าพรก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ย่าพรขอขอบคุณท่านผู้ชมมากๆค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องย่าพร ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ย่าพรบ้างนะคะ สวัสดีค่ะ